สวัสดีครับ พบกับการทดสอบสินค้ากับร้าน Music Support ครับ วันนี้อยู่กับกีตาร์ไฟฟ้า Mclorence นะครับ รุ่น San SAN จริงๆก็แปลมาจาก Santana นะครับ เป็น modern กีตาร์ 24 เฟรตล้วงกัน สุดริมทิ่มประตูไปเลยนะครับ สเปคก็ body เป็น basswood แล้วก็มีเฟรม ประมาณนี้ เฟรม ก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดสวยงามทีเดียว นะครับ หัวเป็นอย่างนี้ คอเป็นเมเปิลแล้วก็เป็น set neck นะฮะ ข้างหลัง ต่อคอเป็น set neck นะครับ ลูกบิด ธรรมดา ไม่มีอะไรโดดเด่นปิกอัพเป็น hum hum แต่ว่าตัดคอยได้ แล้วก็ตัว toggle switch ก็สไตล์นี้ ของ คุณลุงคาร์ลอสนะครับ ตัวนี้เป็นตัดคอยได้ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงกันนะครับ มี2สี มีสีนี้แล้วก็อีกสีหนึ่ง รู้สึกผมจะมีคลิปให้ดูสีไปแล้ว อันนั้นเป็นคลิปสอน C major scale นะครับ เราจะลองฟังเสียงกันที่ key sound ก่อน ตำแหน่ง bridge นะครับ จะเล่นแบบไม่ pull นะครับ ก็คือเล่นเป็น humbucker ก่อน เดี๋ยวเข้าไปตัดคอยที่หลังนะครับ ตำแหน่ง neck นะครับ ต่อไปเป็นผสมครับ ตัว bridge ครับ มาฟังแบบ push pull กันบ้างครับ เป็น single coil ครับ ตัวหน้าครับ อันนี้ไม่ดีเขาเป็น pull แต่ว่าเขาไป ทำเป็น มันเป็นแบบหมวก มันเลยดึงไม่ค่อยติดเท่าไหร่ต้องแงะเอา ต้องใช้ <laughs> แงะเอา แนะนำว่าเปลี่ยน คือซื้อกีตาร์แล้วเปลี่ยน knob ตัวนี้นะครับ มันจะได้ดึงง่ายหน่อยครับ ตำแหน่ง neck ครับ ผสมครับ ตัวบริกครับ โอเค ไปฟังเสียงแตกกันบ้าง เป็น humbucker นะฮะ ที่ตัว neck ผสมครับ ตัว bridge ครับ ต่อไปเป็น single coil นะครับ push pull ขึ้นมา ที่ตัว neck ครับ ผสมครับ ตัว bridge ครับ 24 เฟต <laughs> ก็ซุ้มเสียงก็ประมาณขนาดนี้นะครับสำหรับ Mclorence SAN100 ครับแล้วพบกันในเทปถัดไปสวัสดีครับ